โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้เสียรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหลังของผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับจะบอกว่าเป็นโปรแกรมใหม่ ซึ่งจะบอกว่าเราทดสอบจาก รถ เขาเรียกว่าอะไรรถที่กลับมาบ่อยๆ แล้วหลายคันมากๆนะครับกับโปรแกรมใหม่ล่าสุด Alpha Ceramic Graphene นะเป็นตัวเซเป็นตัวเซรามิกกราฟีนตัวเริ่มต้นนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับในส่วนของการทำเคลือบแก้วเนี่ยนวัตกรรมเปลี่ยนไปเรื่อยๆตลอดเวลานะฮะณวันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นกราฟีนเรียบร้อยแล้วนะฮะจากเซรามิกจากซิลิก้าจากไทเทเนียม จาก เซรามิกมาเป็นกราฟีนนะฮะซึ่งจะบอกว่าทุกนวัตกรรมที่พัฒนาบนโลกนี้มีอัตรา เขาเรียกว่าอัตราก้าวกระโดดแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์รถยนต์นะฮะเสื้อผ้าเครื่องสำอางของกินของใช้ทุกอย่างไม่มีอะไรพัฒนาลงนะครับมีแต่พัฒนาขึ้นแล้วก็ในส่วนของ นวัตกรรมการ coating ก็เช่นกันครับอันนี้เป็นกราฟีนนะครับสำหรับตัวนี้เราทดสอบกับรถที่กลับมาหาเราบ่อยๆ เป็นจำนวนน่าจะประมาณ ห้าถึงสิบ คันแล้วแล้วก็ค่อนข้างได้ผลที่ค่อนข้างดีและคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่จะบอกว่าเป็น รถที่กลับมา ทำกับเราบ่อยเราจะเลือกอยู่สองแบบรถที่กลับมาทำบ่อยๆกับรถที่ไม่กลับมาทำเลยเราจะดูผลนะครับว่าแตกต่างกันแบบไหนนะครับแต่ว่าคันนี้คันนี้คันนี้ไม่ได้เป็นรถที่ทำกับเรามานานแล้วนะครับแต่ว่าเป็นรถที่เพิ่งทำกับเรานะฮะซึ่ง โมเดลนี้คือโมเดล ที่จริงจะล่าสุดนี่แหละแต่ว่าคันนี้มันคือรถรถรถ test drive นะครับรถ test drive ที่ซึ่งน่าจะเป็นคันแรกๆเลยแล้วก็ผ่านการขับขี่ซึ่งปกติสภาพเนี่ยไม่ได้เลวร้ายนะครับสภาพดีทุกอย่างโอเคหมดแต่ว่าด้วยด้วยลักษณะของเขาเนี่ยคือเขาเกิดมาเป็นรถ test drive จะต้องไปโชว์ตัวจะต้องไปอยู่กลางแดดจะต้องเอ่อมีคนใช้งานนะครับแต่ว่าภายในห้องเครื่องห้องโดยสารเครื่องยนต์ช่วงล่างดีหมดนะครับแต่ว่าในส่วนที่ยังคงยังคงเหลือไว้เพราะว่า รถถ้าถ้าเกิดทำสีเนี่ยราคาก็จะตกเพราะนั้นผู้ขายหรือว่าเจ้าของศูนย์น่ะก็เลยยังคงสภาพของสีให้เห็นว่านี่คือของจริงนะครับไม่ได้ไปย้อมแมวที่ไหนมายังไม่ทำสีที่ไหนมาทั้งนั้นนะครับแล้วก็ยังเป็นสีเดิมด้วยที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปให้ดูกันว่าจะมีหลักฐานอยู่อย่างหนึ่งที่เป็นคำว่า test drive อยู่รู้ได้ไงว่ารถ test drive เดี๋ยวพาไปดูครับอ่ะ ก่อนอื่นเลยรถ test drive เนี่ย เขาจะไม่ได้ดูดูแลที่ผิวมากมากนักนะครับเพราะว่าเขาต้องการผ่านการโชว์ตัวบ่อยแล้วก็ในส่วนของการดูแลผิวเนี่ยจะต้องเป็นส่วนของ detailing อย่างเราอย่างผมเท่านั้นที่จะต้องดูแลเขาก่อนที่จะ ขายออกไปแต่ว่าคันนี้เป็นของลูกค้าแล้วนะไม่ได้มาจากศูนย์นะครับพาไปดูกันว่าผมรู้ได้ไงว่าคันนี้คือรถ test drive นี่ครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Camry นะฮะเป็นตัวไฮบริดนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นนะเขียนเขียนไว้เลยว่า Test Drive ตรงนี้เกิดจากการแปะสติกเกอร์นะครับและลอกออกในภายหลังจะบอกว่าสติกเกอร์เนี่ยมัน กัน ยู วี ได้เห็นไหมว่ากัน ยู วี ได้แต่ รอบๆข้างเนี่ยคือ เอ่อ ยังสีเดิมอยู่หรือสีของสติกเกอร์เนี่ยซึมเข้าไปอยู่ข้างล่างอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของสีแล้วนะครับอย่างที่เห็นนะเห็นไหมนี่คือรถ Test Drive แต่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่ารถคันนี้สามารถเสกกลับมาได้สวยเหมือนเดิมคุณดูหลอดไฟสีเหลืองเห็นไหมครับผมขัดจนไม่มีสวิลแล้วถึงเนี่ยนี่คือรถ test drive นี่คือหลักฐานนะครับเป็นรถที่ไม่ได้ดูแลผิวแน่นอนนะฮะเพราะว่าเเกิดการโชว์ตัวเกิดการเช็ดถูขัดสีมามาเป็นร้อยร้อยครั้งนะครับพามาดูรอบคันก่อนนะสำหรับคันนี้นะพามาดูครับแพ็กเกจใหม่ล่าสุดที่ผมบอกนะครับเป็นตัวนี้เป็น Alpha Ceramic Graphene นะครับทั้งสองขวดจะลงอยู่ที่ตัวรถอันนี้คือตัวรถอันนี้คือตัวกระจกนะครับตัวกระจกนี่มีประสิทธิภาพมากเลยนะบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้ผ่านการ test มาหลายรอบแล้วตัวนี้สามารถแยกขายได้ด้วยนะครับใครที่ต้องการนะ ยังไม่ขายตอนนี้เดี๋ยวผมค่อยบอกกันอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้เป็นแพ็กเกจร่วมนะครับ ทำตัวนี้จะมีตัวนี้ผสมอยู่ด้วยอยู่แล้วนะครับก็อันนี้เป็นตัวสีรถส่วนนี้เป็นตัวกระจกรถนะครับแล้วก็ในส่วนตัวล้อแม็กก็ยังคงเป็นการเคลือบล้อแม็กอยู่ปกตินะครับสำหรับคันนี้นะฮะพามาดูรอบๆคันเห็นไหมฮะว่าหลังจากที่เราทำการ polishing นะครับแล้วก็เคลือบเรียบร้อยแล้วรถมีความมันเงาที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเหมือนรถใหม่ป้ายแดงจะบอกว่าอาจจะเงากว่ารถใหม่ป้ายแดงหลายๆคันด้วยนะครับแน่นอนครับว่าหนึ่งเลยสีเขาค่อนข้างแข็งเวลาขัดมันจะคมกว่าแล้วผ่านการเคลือบด้วยซึ่งยังไงก็แตกต่างบอกเลยว่ายังไงก็แตกต่างแตกต่างจากเดิมไม่เท่าไหร่แตกต่างจากคันใหม่ด้วยซ้ำนะฮะอันนี้อันนี้กล้าพูดเลยทีเดียวและอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันข้างนอกนะฮะ ดูข้างในไม่สะใจเดี๋ยวพาไปดูกันตอนแดดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมันต้องไปตรวจงานแล้วอบอินฟราเรดนะยังคงต้องอบอินฟราเรดก็เหมือนเดิมนะครับถ้าทำงานที่ร้านนะผมจะอบอินฟราเรดทุกคันนี่ผมขอเก็บก่อนโอเคไป ขับออกไปได้เลย สักครู่นะครับ ขอเก็บขอเก็บน้ำยาก่อนนะฮะ น้ำยาเยอะนะฮะ อ่า อันนี้นะครับเป็น product ใหม่ล่าสุดนะครับซึ่ง เร็วๆนี้จะเข้ามานะครับมาพาไปดูกันข้างนอก โอเคมาเราพาไปดูกันครับ วันนี้ก็มีงานทั่วไปนะครับเดี๋ยววันนี้จะมี รถเข้ามาทำงานเคลือบแก้วอีกนะครับแล้วก็งานล้างยังคงปกติเหมือนเดิมนะครับ สวยงามมากๆสวยงามมากๆ ไปเลยไปเลยนะครับเดี๋ยวเราขอกลับกล้องไปให้ดูกันพร้อมๆกันนะฮะว่าความสวยงามของตัวรถหลังจากทำการเคลือบแก้วไปแล้วนะฮะก่อนจะอบอินฟราเรดมันเงาขนาดไหนเมื่อกี้อยู่ด้านนอกไม่เท่าไหร่เดี๋ยวพามาดูด้านในให้พาดูด้านในไม่เท่าไหร่ มาดูด้านนอกจะเห็นนะฮะว่าความเงาสมจริงเป็นอย่างนี้นะครับโชว์กลางแดดเรากล้าโชว์อยู่แล้วเพราะว่ามันมันคือขั้นตอนการตรวจงานของเราอะฮะ ยังไงเราก็ต้องให้ดูนะครับยังไงเราก็ต้องจับผิดตัวเองถึงลูกค้าไม่จับผิดเราก็จับผิดตัวเองอยู่ดีนะครับกระบวนการการ maintenance ที่เราที่ร้านเราก็เหมือนกันนะครับถ้ายังคงมีรอยอยู่เรายังคงปล่อยรถไม่ได้นะครับหลายๆที่เอ่อไม่แน่ใจว่าเขาทำงานยังไงแต่ที่ที่เราเนี่ยทุกคนจะรู้นะ ถ้า maintenance แล้วยังไม่เงาเนี่ยไม่ใช่ที่เราแล้วนะ นี่อันนี้ครับสำหรับกระบวนการการเคลือบแก้วนะคันนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นหลังจากที่อบอินฟราเรดเรียบร้อยแต่ในส่วนของฝากระโปรงตรงนี้ทำยังไงนะฮะก็แน่นอนครับ ศูนย์ที่เขาขายเรามาเขาการันตีอยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะไปทำสีให้ใหม่แล้วก็มาเคลือบแก้วใหม่ได้ครับไม่ต้องตกใจเพราะว่าตรงนี้เราขัดให้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าสีมันจมถ้าดูดีๆนะ
เป็นบางนะ
เออใช่ครับมันขัดให้ไม่ได้แล้วนะครับมันขัดแล้วสีมันก็จะหายไปเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าสีของสติกเกอร์ซึมเข้าไปในตัวสีรถหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเราใช้กระดาษทรายขัดเนี่ยผมว่าอาจจะออกได้เล็กน้อยแต่กลัวว่าสีจะหลุดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ามีการเคลมสีให้นะครับไปทำสีก่อนได้ครับแล้วก็กลับมาทำการเคลือบแก้วชิ้นนี้ใหม่ไม่คิดค่าใช้จ่ายครับผมกับโปรแกรมเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมไหนก็ตามเรา จัดการให้นะครับอย่างที่บอกนะครับวันนี้เสกรถ test drive ให้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับเราก็เสร็จสิ้นสวยงามบอกได้เลยว่าเจ้าของน่าจะดีใจมากๆเพราะว่ารถเงาจริงๆนะแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้กลับไปที่ศูนย์นะครับเดี๋ยวลูกศูนย์นะเขาก็จะงงว่าเออรถไปทำอะไรมานะครับรับรองว่าแตกตื่นแน่นอนนี่เหรอรถ test drive นะครับเพราะว่าบอกได้เลยว่าเราไม่ทำสีนะอันนี้ไม่ได้ทำสีนะครับมีการแค่ polishing แล้วก็ทำการเคลือบแก้วใน step Alpha Ceramic Graphene เท่านั้นนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับสำหรับใครนะฮะที่สนใจอยากจะเคลือบแก้วนะครับเป็นโปรโมชั่นไอ้ตัวนี้นะครับตอนนี้เป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับก็เป็นตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นจะบอกเป็นตัวเริ่มต้นที่ไม่อยู่ในตารางแล้วกันเพราะเป็น product ใหม่ล่าสุดเลยผมยังไม่ได้ลงในตารางของราคานะครับว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าผมจะทำโปรโมชั่นตัวนี้นะครับไปจนถึงสิ้นปีแล้วกันนะครับไปจนถึงสิ้นปีก่อนแล้วกันว่าจะมีผลตอบรับมาขนาดไหนใครที่ได้ดูไลฟ์สดนี้อยู่นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับและเรา ยังถึงถึงสิ้นปีอันนี้ไม่มีกำหนดถึงถึงมากนะครับก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยทำอย่างที่คุณเห็นนะตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่านะทำได้หมดนะกับ Alpha Ceramic Graphene นะครับบอกเลยว่าเป็น product ใหม่ล่าสุดของทางประเทศไทยนะอาจจะไม่ใช่ของโลกนะเพราะว่าตัวนี้มันออกมาแล้วประมาณสองปีนะครับทางยุโรปใช้กันนะครับพามาดูนะครับเกาหลีไหมเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่ครับภาษาเกาหลีเลยนะครับเห็นไหม ก็อย่างที่ผมบอกนะครับน้ำยาของเรานะครับมาจากประเทศเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่งระบบอินฟราเรดก็ตามนะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะทุกทุกอย่างเราใช้ของแท้หมดนะครับแล้วก็นำเข้าด้วยมาด้วยตัวเองเลยทีเดียวนะครับมั่นใจครับได้โอเคเอาเข้าเอาเข้าข้างในได้เลยนะครับนี่ ที่ที่กล่องก็เกาหลีที่ขวดก็เกาหลีนะเห็นปะ ไม่ธรรมดานะครับอ่านออกก็เอาอ่านอ่านได้เลยนะฮะ ก็ขอบคุณท่านเจ้าของรถคันนี้ด้วยครับที่ไว้วางใจกันมาโดยตลอดครับพี่เหมียวครับที่ให้ รถคันนี้มามาดูแลกับเรานะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมสัญญาไว้ก่อนเลยว่าอันนี้เลยในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าไปเคลมสีกันมาแล้วเดี๋ยวเราทำเคลือบแก้วให้ใหม่นะครับไม่ต้องตกใจก็คือทางทางศูนย์เขาก็เขาก็รับเขาเขาก็รับรับเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับเราก็รับเรื่องนี้ต่อด้วยนะครับเพราะว่างานเคลือบแก้วมันไม่ติดแค่นี้ครับโอเคนะร้อนและยังคงเหมือนเดิมนะครับหลังจากทำการเคลือบแก้วแล้วจะต้องอบอินฟราเรดเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมไหนก็ตามนะเพื่อความแข็งแรงที่สุดนะฮะแข็งแรงที่สุดของ ของการเคลือบแก้วทุกๆคันครับเพราะน้ำยาของเรามาจากประเทศเกาหลีนะครับ เขาเน้นย้ำมาว่าจะต้องอบอินฟราเรดทุกคันนะครับเพื่อที่ประสิทธิภาพของน้ำยาให้ดีที่สุด นั่นเองนะครับผมโอเคนะผมขอ อนุญาตนะครับลากันแต่เพียงเท่านี้นะวันนี้มิกกี้เสียรถสวยขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับใครที่สนใจโปรแกรมนี้นะนี่ครับ Alpha Ceramic Graphene นะครับ เอ่อตอนนี้ เอ่อถ้าทำเนี่ยอาจจะยังไม่ได้จำนวนเยอะแต่ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยเริ่มกันอีกทีใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาก่อนนะกันวันนี้มิกกี้เสียรถสวยสวัสดีครับ